แล้วก็วิธีใส่นะครับ จะใส่กับมอเตอร์รุ่นนี้นะครับ ตัดตัดให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สวมใส่เลยนะครับ จะพอดีนะครับ จะพอดีประมาณนี้นะฮะแล้วก็ให้เชื่อมติดเลยนะครับ หลังจากนั้น ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ที่เชื่อมไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ถอดได้นะครับ แล้วก็ใส่สเตอร์นี้ได้ นะครับ ถ้าจะใส่สเตอร์สเตอร์นี้นะครับ ก็ต้องเอาตัวนี้สวมเข้าไปนะครับ อีกทีนะครับ ล็อกเข้าไปนะครับ จะอยู่ในล็อกมัน แล้วก็ สวมเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นล็อกแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ อ่ะ งั้นจะเป็นเชื่อมตรงนี้นะครับ ผมจะมาทำการเชื่อมนะฮะ